ครับ ตอนนี้มาถึง อี พี ห้า ครับสำหรับเลขล่างตัวเดียวนะครับ ชื่อสูตรที่อาจารย์ตั้งนะ โชคเงินล้านนะครับ สูตรนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้นะครับเจ็ดแต่ว่าก็กันนะครับ ถ้าใครชอบนะ อาจารย์ขอโทษด้วยถ้าไปดับฝันของใคร ถ้าใครชอบบางทีเป็นเลขเด่นของท่านนะครับ อาจารย์ขออภัยด้วยนะครับ อาจารย์ไม่ได้เป็นผู้รู้ครับ อาจารย์มีความรู้แก้หาง หางอึ่งเหรอ อึ่งมีหางด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะไปลูบๆดูหน่อย อึ่งมีหางตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นสูตรครับ จำไว้มั่นนะครับ อย่างคติที่บอกไว้ว่าจับปลาหลายมือดีกว่าจับปลามือเดียวนะครับ จับหลายมือมันอาจจะติดสักสองตัวด้วยซ้ำ ถ้าจับมือเดียวนี่หลุดหลุดหลุดครับ อดแน่เลยนะครับ กลับบ้านโดนเมียด่าเลย อ่า โดนด่าเลย ไม่ได้ติดมาติดมือครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่อาจารย์ให้นี่ไม่ได้คิดเงินครับ แต่ว่าต้องระวังในการใช้นะ เดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์กันนะ เรามาอยู่ทีมสืบสวนสนแอดคารามายนะครับ เนี่ย เอากันขำๆมันๆ แต่เอาจริงครับ เอาจริง เจ้ามือหนาวแหละเที่ยวนี้ เพราะตอนนี้มันหน้าหนาวด้วย <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว เจ้ามือบอกมึงไม่ต้องห่วงกูหรอก กูสบายอยู่แล้ว ทุกงวดนี้กูได้เปรียบ <laughs> กูอั้นเป็นหางว่าวอีลุ่มเลย สู้กูไม่ได้หรอก ใจเย็นๆครับ พี่น้องเราได้ยินคำนี้เราก็สะเทือนใจนะ เรามาร่วมมือครับ เรามาดูว่าสูตรไหนพอจะใช้ในการสอบสวนสืบสวนในการเปิดหน้าที่ว่าตัวไหนจะมาในเลขท้ายสองตัวล่างนะ เคสนี้นะ คดีนี้ เป็นคดีลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ครับ ทำไมมาเรียกคม ของมีคมอาจารย์ไม่ค่อยชอบหวาดเสียวครับ มัน มันเสียวๆมันไม่รู้พอคมเนี่ย อืม สาวทาคมก็ไม่ชอบ เพราะกลัวครับ เนี่ยครับสูตรที่ห้านี่ อาจารย์ให้ดูสูตรนะ อ่าไปชมใกล้ๆครับ วิธีทำอาจารย์ ไม่บอกเลยครับว่าสูตรนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอาจารย์ก๊อปมาจากคอมของอาจารย์เองเป็นสูตรที่อาจารย์เก็บไว้ไม่ต้องกลัวครับ มีคนบอกว่าเสียงอาจารย์หลอน <laughs> มันหลอนตรงไหนอาจารย์ขนลุกเลยเมื่อคืนนั้นอ่านเจอนะ เสียงอาจารย์หลอน ตายแล้วเรา มันหลอนตรงไหนครับ อาจารย์ไม่รู้ตัวเลยนะอ่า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  อู้ พูดที่อาจารย์กลัว ผีเลย งวดนี้เจ็ดครับล่าง อาจารย์ไม่ค่อยชอบแต่ว่าอาจารย์ไม่อยากดับฝันของท่านผู้ใดครับถ้าท่านชอบของท่านท่านก็เก็บไว้ เพื่อเป็นอาวุธของท่านนะครับ อาจารย์ไม่มีความรู้ที่จะไปดับ เลขหรอกนะ กองสลากก็ไม่เคยประกาศว่าวันที่เท่านั้นนี้เลขดับคือ มีแต่เลขออกที่เขา นั่นกันนะ เราก็อุตส่าห์อุตริมาสร้างเลขดับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นบางทีเพราะเลขดับนี่แหละนะ เคยเสียเปรียบเลขดับตัดไว้เหลือสองชุดไอ้นั่นติดเลขดับตัดทิ้งเจ้าประคุณเอ้ย เจ็บแป๊บแป๊บแป๊บครับหลายครั้งหลายคราวแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปดับนะครับ สูญเงินแสนเงินล้านมาเพราะเลขดับแต่ว่าถ้ายังไงถ้าชอบก็เอาไปใช้ได้ครับ อย่างระมัดระวังนะอาจารย์ไม่อยากแนะนำไม่ใช้เอาแค่บอกเป็นพิธีครับ พอเป็น ประดับความรู้เดี๋ยวจะแจกสูตรให้เยอะๆจะได้เวียนหัวเล่นกันมั่งแหละงานนี้ ทีนี้ก็ ให้กินยาแก้ปวดหัวกันมั่งละพี่น้องเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับเราอยู่ทีมสืบสวนหาเลข ที่จะมาโผล่หน้า วันที่สิบเจ็ดมกรานี่ครับ คงเข้าใจแล้วครับนี่เลขที่อาจารย์ให้ไว้นี่นะ เนี่ยให้ให้ให้ดูกันแค่เนี้ย นะชอบก็ใช้ไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ นะครับคงเห็นนะครับคงเห็นวิธีทำนะ อาจารย์เอามาฝากเผื่อท่านที่สนใจชอบอยู่แล้วแล้วก็พอเห็นสูตรนี้ยิ่งชอบหนักเข้าไปอีก ถึงขนาดละเมอเพ้อพกงวดนี้กูรวยแน่ <laughs> ระวังนะครับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดวงของท่านด้วยนะ อาจารย์ไม่ค่อยมีดวงครับ มีแต่ขี้กากเป็นดวงดวง ตาสีมาโลชั่น แป๊บๆมันก็มาแต่พักนี้หายไปนานนะครับ เป็นมาตอนเป็นหนุ่มก็เป็นเป็นขี้กากเป็นสังคังตอนนั้นดวงดีครับเป็นดวงเยอะเลย <laughs> สังคังคารามังกฉามิอะไรเนี่ย แต่นี้ไม่ค่อยเป็นแล้วครับ นี่ โอเคนะครับเราก็ ให้ดูกันนะ เนี่ยอาจารย์ก็วนเวียนตรงเนี้ยเพื่อหาจุดที่ว่าจะอธิบาย ก็คุยกันไป นะ เราอยู่ทีมสืบสวนเดียวกันแล้วนี่เนาะ ครับ เนี่ยเลขที่มันมาแต่ละงวดนะ ก็มาอยู่นะแต่ว่าถึงคราวมันไม่มามันไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอกเนาะ มันคงไม่ได้ส่งอีเมลไปหาท่านนะเอ้ย วันนี้ผมไม่มานะครับ พี่ตัดใจอย่ารอผมนะครับ มันไม่บอกครับ มันนัดแฟนไปเที่ยวมันไม่บอก อยู่ดีๆมันก็ไม่มา สูตรเนี่ยมันทำให้เจ็บกระดอง ใจมานักต่อนักเลยนะ เพราะฉะนั้นอยู่สายกลาง ฟังคำเตือนบ้าง ไม่ฟังบ้างก็ดีครับเพราะอาจารย์ก็ ไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ พลิกก็พลิกหมุนไปหมุนมา ว้ายเดี๋ยวแตกเลยอาจารย์ <laughs> หมุนมันเหนื่อยครับเนี่ยนี่หมุนไปหมุนมา เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกมันจะหมุนหาอะไรนักหนาเนี่ย หมุน ให้ท่านได้เห็น ธาตุแท้ของสูตรนี้ครับ ธาตุแท้ของมัน อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้ถ้าว่างเดี๋ยวอาจารย์จะทำมาครบ เจ็ดตัวครบล่างหกตัวแล้วก็ห้าตัว เดี๋ยวจะทำทีละหนึ่งสูตรครับคืนนี้อาจจะได้สักสูตรหรืออาจจะไม่ได้เลย ให้ท่านรอเกอร์ฝัดกระด้งเปล่าไปก่อนก็ได้ถ้าไม่ไม่เห็นนะคืนนี้นะ นะ ถ้าเห็นนะแสดงว่าอาจารย์ ว่างอยู่ ครับ วันนี้พี่เจ็ด วันนี้พี่เจ็ดคงไม่มานะหรือพี่เจ็ดจะมา เนาะ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาตั้งวงล้อเลยนะครับ โอเคครับมีใครชอบเลขไหนตับเลขไหนได้สำนักไหนก็มาบอกทีมสืบสวนสนแอด คารามายมั่งนะครับ ทำบุญทำทานกับคนที่ไม่รู้นะครับ เพราะบางคนก็มาฟังอาจารย์อยู่คิดว่าอาจารย์รู้ตัวที่ไหนได้ อาจารย์ไม่รู้เลยว่าเลขจะออกอะไรงวดวันที่สิบเจ็ดมกรายนเนี่ยครับ อืมเนี่ยดูครับ พยายามเฟ้นหา ครับ คงไม่ตาลายนะครับ นี่ สูตรก็ตามนี้ครับ บวกกันไปนะถ้ามันเข้านะ หรือเอาตามนี้ถ้าเกิดมันหลุดแล้วก็ เอาไปทำเลขดับซะเลยครับ สูตรดับบางทีสูตรเด่นบางทีมันกลายเป็นสูตรดับนะ นี่แหละเราต้องลักไก่มัน นะ ลิจะเป็นนัก เล่นนะ จะเอาเงินเจ้ามือเนี่ย ต้องมีอาวุธนะต้องมีดโกนมีดพระอีดาบ ไม้เบสบอลไม้คมแฝด หรือแม้แต่ไม้จิ้มลูกชิ้นก็เป็นอาวุธได้ครับ มีอะไรเก็บเก็บเดี๋ยวอาจารย์ จะเอามาฝาก อยู่เรื่อยๆครับคนละยุทธคนละเม็ดเคล็ดลับ จะเอามาบอกนะครับ ขอท่านอย่าบ่นอย่าเบื่อ นะครับ คนที่เคยเชื่ออาจารย์ที่รวยไปก็มีที่จนก็มีครับ ถึงได้เครียดแค้นอาจารย์มากอาจารย์กราบขออภัยครับ ลืมไปบอกบอกไปว่าอาจารย์ไม่ได้คนรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่อง บอกทุกงวดแต่ว่าสูตรนี้มันใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่บ้างไม่ใช่ว่าไม่มีสาระเลยนะมันมีครับมีมีดูดีๆครับ บางทีอาจารย์ดวงไม่ดีนะ จะช่วยคนอื่น บีบสุดๆบีบจน หน้าเขียว มันก็พลาดนะ แล้วบางทีก็เข้า นะโอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็ ชุดนี้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา มามาปะกันใหม่นะ กับสูตรอื่นนะครับ สวัสดีครับ อ้าว